เพาะปลาเงินล้านนะคะนี้ร้านนี้นะท่านผู้ชมขายดีมากเลยนะคะ เป็นการทำแบบ สไตล์แบบสดใหม่นะท่านผู้ชม อันนี้ขายมากี่ปีแล้วอะจ๊ะพี่
ผมเหรอผมขายมาประมาณ
จ้ะ
8 ปีครับ
8 ปีแล้วเนาะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Suthisa Channel นะคะ วันนี้เราพามาแนะนำร้านนะที่ตลาดหน้าห้างนะคะท่านผู้ชมเป็นหน้าห้างบิ๊กซีนะคะอยุธยานะคะ ก็ร้านที่เราจะมาแนะนำวันนี้เนาะเป็นร้านกระเพาะปลาเงินล้านนะคะนี้ร้านนี้นะท่านผู้ชมขายดีมากเลยนะคะ เป็นการทำแบบ สไตล์แบบสดใหม่นะท่านผู้ชมเนี่ยนะคะ ราคาก็40-50 บาทนะคะ ร้านนี้นะคะ ขายดีมากเลยท่านผู้ชม ตลาดที่นี่จะมีวันอังคารแล้วก็วันพฤหัสนะ ที่นี่ของทานเยอะมากนะท่านผู้ชมแล้วก็คนเยอะมากเลยนะคะ นี่ค่ะน่าทานมากท่านผู้ชม เขาทำแบบสดใหม่นะคะนี่ ค่ะเดี๋ยวเราพาไปดูพ่อค้าทำกันนะคะ พี่สวัสดีค่ะ
ดีครับ
อันนี้พี่เปิดร้านช่วงกี่โมงคะพี่
เปิดตั้งแต่บ่าย 3 โมงอะครับ
บ่าย 3 โมงเริ่มขายนะคะ
มัน
ถึงกี่โมงคะพี่
สักไม่เกินทุ่มครึ่งก็หมดแล้ว
อ๋อ ไม่เกินทุ่มครึ่งก็หมดแล้วท่านผู้ชมมาช้าอดนะคะ เนี่ยร้านนี้นะคะ เป็นสไตล์การทำแบบต่อถ้วยเลยนะคะพี่
ใช่ทำทีละถ้วย
จ้ะ ทำทีละถ้วยนะท่านผู้ชม ขายที่อื่นนี่มีไหมคะพี่
มีศุกร์เสาร์อาทิตย์ที่ ที่อยุธยาซิตี้พาร์คอะครับ
ค่ะ ศุกร์เสาร์อาทิตย์
ใช่
แล้วก็ที่นี่มาวันอังคารเหรอพี่
มาวันอังคารกับพฤหัสครับ
อ๋อ
ตลาดจะมี2 วัน
จ้ะ ทำเป็นหม้อแบบนี้นะท่านผู้ชมตลาดตรงนี้จะอยู่ติดถนนเลยนะคะ
ทานสดไหมคะ
ร้อนๆเลยท่านผู้ชม พี่ขายแค่ในบริเวณอยุธยานะคะพี่
ใช่ครับ
ค่ะ เป็นตลาดแกนเหรอคะพี่ศุกร์เสาร์อาทิตย์
ไม่ครับเป็น ตลาดอยู่ ในห้างของ อยุธยาซิตี้พาร์คอะครับ
โลตัสอยุธยา
อ๋อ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 
โลตัสอยุธยา
เป็นโซนหน้าศาล
อ๋อโอเคพี่จ้ะจ้ะ อ๋อ อันนี้ขายมากี่ปีแล้วอะจ๊ะพี่
ผมขายมาประมาณ
จ้ะ
8 ปีครับ
8 ปีแล้วเนาะอืม
ใช่
ตรงนี้เป็นที่ประจำแล้วนะคะพี่
ใช่เป็นตรงนี้เป็นล็อกประจำแล้วครับ
จ้ะ หาไม่ยากท่านผู้ชมตลาดตรงเนี้ยมันมีเส้นเดียวนะคะแล้วก็ร้านกระเพาะปลามีร้านเดียว <chuckles> นะคะหาไม่ยากนะคะ
อืม
น้ำซุปหม้อใหญ่ค่ะ
ค่ะสั่งได้เลยค่ะได้ค่ะสักครู่นะคะ อันนี้ลูกค้าสามารถสั่งได้นะพี่
จ้ะ
ว่าลูกค้าอยากได้แบบไหนเพราะเราทำใหม่หม้อต่อหม้ออยู่แล้วบางคนก็ไม่ใส่หน่อไม้ไม่ใส่อะไรอย่างเงี้ยค่ะสั่งได้
จ้ะ ค่ะ สั่งได้เลย
ใช่
อันนี้มีกี่สาขาคะพี่
ส่วนใหญ่เป็น
สาขาเดียว
ทำเอง
ญาติๆกัน
จ้ะ
ญาติญาติกัน
ก็มีที่
อ๋อ
รังสิตแล้วก็สมุทรปราการ
จ้ะโอ้ เห็นหน้าป้ายมีรับออกงานด้วยนะพี่
ใช่ครับ
ค่ะติดต่อได้ที่เบอร์อะไรนะพี่
อือฮึมีเบอร์หน้าร้านเหรอ
จำเบอร์ไม่ได้ <laughs> อ๋อมีเพจจ้ะบอกได้เลยพี่
จริงๆก็เข้าไปเฟซบุ๊กก็ได้นะคะแล้ว เข้าไปเฟซบุ๊กแล้วก็พิมพ์ว่ากระเพาะปลาเงินล้านนะคะ
อืมกระเพาะปลาเงินล้านจ้ะโอเคค่ะ
จะมีเบอร์ติดต่อค่ะรับจัดงานนอกสถานที่ด้วย
เข้าไปกันได้นะท่านผู้ชมนะคะ กระเพาะปลาเงินล้านนะเข้าไป สอบถามกันได้นะจ๊ะ
ค่ะ80 บาทค่ะพี่
น้ำตาลสดไหมคะน้ำตาลลอยแก้วไหมคะ
40ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ตลาดมี2วันนี่ใหญ่ใหญ่ทั้ง2วันไหมพี่
ก็ ใหญ่ไหมเหรอก็
เท่านี้
เท่าเนี้ยครับ
ถ้าอย่าง
จ้ะ
แต่ว่า
วันอังคารก็ตกประมาณ200กว่าล้านค่ะพี่ แต่ถ้าเป็นวันพฤหัสก็จะน้อยลงมาหน่อยก็100กว่าล้านอะไรประมาณนี้ค่ะ
อ๋อ อ๋อก็วันอังคารน่าจะใหญ่สุดแล้วค่ะท่านผู้ชม โซนนี้จะเป็นโซนโรงงานนะคะท่านผู้ชมโซนโรงงานโซนพนักงานห้างนะคะเยอะนะคะนี่ ก็คือรถจะติดเลยนะคะเนี่ยค่ะโซนนี้นะคะ
ขอบคุณนะคะ น้ำตาลสดค่ะน้ำตาลลอยแก้วค่ะน้ำบวกเนื้อเลยค่ะ ได้สีปลอดสารนี้หวานมากเลยนะคะ น้ำตาลสดพร้อมเนื้อเลยค่ะ น้ำตาลลอยแก้วไหมคะน้ำบวกเนื้อเลยค่ะ น้ำตาลสดพร้อมเนื้อเลยนะคะอร่อยอร่อยจ้า แวะดูก่อนได้เลยนะคะ
ทำหม้อต่อหม้อนะท่านผู้ชมทำ2หม้อ3หม้อเลยนะคะเนี่ย สั่งได้นะคะ
ชุดหนึ่งนะคะ ได้ค่ะ
น้ำตาลสดไหมคะน้ำตาลลอยแก้วจ้า
หน้าร้านก็เรื่อยๆนะท่านผู้ชม
แวะดูก่อนได้เลยนะคะ
แต่คนจะเยอะช่วง6 โมงทุ่มนะคะที่นี่นะคะ อันนี้เป็นเลือดนะคะ
น้ำตาลสดไหมคะน้ำตาลลอยแก้วไหมคะ
กระเพาะปลาเป็นไก่ฉีกเนาะพี่เนาะ
ไก่ฉีก
จ้ะเป็นไก่ฉีก
ขอบคุณมากค่ะ สั่งได้เลยนะคะ ได้ค่ะ
หมูทอดนะคะ
ธรรมดา ก็มีพิเศษเหรอ
ไม่เลือดไหมได้ค่ะขอไม่เลือดด้วยชุดหนึ่ง ได้แล้วค่ะของพี่
โหคนเริ่มเยอะแล้วนะพี่
พิเศษ3นะคะจ้าของตัวเองได้แล้ว
ใช่
ทุ่มกว่าหมดแล้วนะคะ <laughs> จ้ะ
ประมาณนั้นครับ
ทอน40เอา60ค่ะ
คนเริ่มเยอะแล้วค่ะท่านผู้ชมช่วงนี้นะ
มากค่ะ
ทำไวมากท่านผู้ชมก็ไม่ต้องรอคิวนานนะคะ ได้เลยนะคะเนี่ย
มีตังค์เด็ก
ตอนนี้ผัดไม่เลือดหมูพิเศษค่ะ
เนี่ยค่ะ กระเพาะปลาเงินล้านนะท่านผู้ชมใครที่อยากมาอุดหนุนนะคะราคาธรรมดาก็40บาทพิเศษ50บาทนะคะ แล้วก็ที่เขาจะมีรับจัดงานออกนอกสถานที่นะคะ ก็ใครที่สนใจนะคะ ก็โทรสอบถามได้นะคะ ที่เบอร์ 095 นะคะ 950 3486 นะคะ ขายดีมากท่านผู้ชม ส่วนแฟรนไชส์ยังไม่มีนะคะพี่ ยังไม่มีแผนที่จะทำเนาะ
อะไรนะคะ
ยังไม่มีแผนที่จะทำใช่ไหมพี่ ยังจ้ะโอเคค่ะ
ยังค่ะ
ค่ะสำหรับใครนะคะ ที่อยากมาอุดหนุนเนาะก็ มาอุดหนุนกันได้ทุกวันอังคารแล้วก็วันพฤหัสนะคะพี่แล้วก็ศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้ไปได้ที่ไหนนะพี่
ใช่ค่ะ ศุกร์เสาร์อาทิตย์ถ้าที่โลตัสอยุธยาเขามีจัดอีเวนต์เราก็จะไปลงค่ะ
จ้ะอ๋อถ้ามีอีเวนต์เหรอ
ใช่ค่ะแต่ส่วนใหญ่ก็จะมีทุกแทบทุกอาทิตย์ใช
จะมีตลอดอ๋อจะมีตลอดนะคะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะพี่กินอะไรนะ
่ อ่าอีเวนต์หมายถึงว่า
ที่ไปอะศุกร์เสาร์อาทิตย์อะ
โลตัสอยุธยาซิตี้พาร์คค่ะจะเป็นโซนด้านหลังลานจอดรถค่ะ
อ่าโอเค จ้ะ โอเคค่ะก็ ที่นี่ถ้ามาอุดหนุนก็เปิดร้านช่วงประมาณช่วงบ่ายๆนะท่านผู้ชมถึงประมาณทุ่มกว่าๆก็หมดแล้วนะคะทุกวันอังคารแล้วก็วันพฤหัสนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกการรับชมและติดตามนะคะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ